สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแบบเห็นหน้าค่าตา แล้วก็ น้ำหนักขึ้นนะ หน้าก็จะ บวมๆหน่อย แต่ว่า รู้สึกว่าวันนี้อยากมา บันทึกถึงสิ่งนี้ไว้สักนิดนึงว่าเราได้มีอย่างหนึ่งที่พยายามทำอย่างมีวินัย มาเป็นระยะเวลา 1 ปีกับอีก ประมาณ 5 เดือนก็คือปีครึ่งแล้วค่ะ แนะนำตัวไปยังนะ เราชื่อฝ้าย ปกติเราอาจจะทำคลิปอ่านไพ่ เพื่อแบบฮีลใจหรืออะไรก็ตามนะ เป็นงานอดิเรก แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คิดว่าอยากแชร์มานานแล้ว เพราะว่านอกจากเรียกว่าอะไรดี ตัวช่วยต่างๆในชีวิตอะค่ะ ว่าเวลามันมีเรื่องมีราวอะไรเข้ามาใช่ปะ ทำยังไง เราถึงจะยังไม่หลงลืมว่าในชีวิตมันมีเรื่องดีๆอื่นๆอยู่ด้วย สำหรับเราอะเรามักจะใช้การเขียนแล้วก็แต่ถ้าเขียนจริงจังอะหลายๆคนก็จะกลัวใช่ไหม รู้สึกว่าเขียนอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เราเลยอยากจะมาแชร์อะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นการเขียนสิ่งเล็กๆในแต่ละวันที่คิดว่ากินเวลาไม่เยอะ แล้วก็อาจจะช่วยให้ เราไม่หลงลืมสิ่งดีๆในแต่ละวัน สิ่งนั้นก็คือการจดบันทึกเรื่องที่ขอบคุณลงในปฏิทินนั่นเองค่ะ ทีนี้ถามว่าไอเดียนี้ของเรามันมาจากไหนเนาะ ต้องบอกว่าพอเรียนมาด้านจิตวิทยาด้วยนิดหน่อย ก็ได้รู้จักกับคำว่า gratitude แต่ว่าโอเคคลิปนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเชิงวิชาการอะไรเยอะแยะนะทุกคนเราแค่อยากมาแชร์จริงๆว่าเอ้ยมันมีอะไรที่แม้แต่คนอย่างเราที่ไม่ค่อยจะมีวินัยกับการทำอะไร ก็ยังทำสิ่งนี้มาได้ตั้งปีครึ่งแล้ว แล้วก็ได้เห็นอะไรเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย จริงๆจุดเริ่มต้นมันไม่ได้มี อะไรที่ดู จริงจังหรือซีเรียสเลย เราแค่ไปเจอ ปฏิทินตั้งโต๊ะเนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วงหลังๆคนกลับมาหมายถึงเหล่าครีเอเตอร์ทั้งหลายก็กลับมาทำกันมากขึ้นนะคะ ณ จุดนี้ก็ขอบคุณไว้ด้วย เพราะว่า เป็นสิ่งที่ตั้งใจจะเอามาแต่งโต๊ะ แต่ว่าข้อดีของเขาว่าพอเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะใช่ไหม คือแทนที่นอกจากจะเอาไว้ใช้เหมือนดูวันเวลา แล้วก็ เราอะเกิดความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะ หลงลืม สิ่งที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ดีในแต่ละวัน เพราะว่าถ้าเท้าความก็คือลักษณะนิสัยเราค่อนข้างจะเป็นคนที่ โฟกัสไปในเรื่องงานหรือว่าเรื่องที่กังวลใจมากจะเป็นส่วนใหญ่นะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยง ไม่ให้มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วโฟกัสของเรามันก็จะไปอยู่ที่เรื่องพวกนั้นจนหลายๆครั้งย้อนกลับมานึกว่ามันมีอะไรที่เรารู้สึกมีความสุขหรือว่าชุบชูใจเกิดขึ้นบ้างไหมเราเชื่อว่ามันมีแต่ว่ากลายเป็นเรานึกไม่ค่อยออก หรือบางทีก็หลงลืมสิ่งเล็กๆเหล่านั้นไปโดยธรรมชาติอะเพราะว่ามันก็ต้องใช้พลังงานไปกับเรื่องอื่นๆเนาะ ทีนี้ต้นปี ถูกดึงดูดโอเคก็คือถูกดึงดูดด้วยปฏิทินแล้วก็ต้นปี 2024 ใช่ไหมคะก็เลย ถอยน้องคนนี้มาจากงานถ้าจำไม่ผิดคือ BKKIF นะ แล้วเขาก็จะเป็นช่องๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ได้จดเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับการทำงานลงในนี้เพราะว่าเรามี เป็นตัวปฏิทินใน iPad ของเราอีกอันนึงที่เราจะเอาไว้ใช้สำหรับการจัดการที่เป็นเชิงการงานเพราะอันนั้นน่ะมันจะขยับลบได้อะไรได้ใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยพอมันเป็นช่องเล็กๆอ่ะมันก็บังคับให้เราเขียนสิ่งที่มันน่าจะถูกบรรจุลงในนี้ได้อย่างแบบไม่อัดแน่นจนเกินไปเนาะ อย่างอันนี้อยากจะยกตัวอย่างอันนี้เดือนมกราคมค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะพอเรามาอ่านซ้ำแล้วมันเป็นยังไงเนาะ ทีนี้แล้วแต่ปฏิทินด้วยว่าบางปฏิทินเขาก็จะมีให้เขียนโน้ตเล็กๆใช่ไหมคะอย่างอันเนี้ยเขาจะเป็นช่องให้เขียนโน้ตอยู่เล็กๆตรงรูปวาดเนาะแล้วเราก็เขียนไว้ เป็นหมุดหมายหรือว่าเป็นคำแบบให้กำลังใจตัวเองแหละว่าแบบเริ่มต้นอย่างภูมิใจและสบายใจไม่รู้สึกผิดนะ และเราก็มาพบว่าเมื่อวันที่2มกราคม2024เราไปต่อยมวยครั้งแรกทุกคน อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าโอเคไปต่อยมวยด้วยเนาะแล้วก็ มีวันที่4เป็นวิทยากรด่วนรอดมาได้เก่งมาก <laughs> มีวันที่6ภูมิใจที่ได้ซื้ออาหารแมว มันมีอะไร เยอะแยะที่มันรู้สึก น่าสนุกดีเหมือนกันค่ะในการที่จะได้ย้อนกลับมาดูนะ มีเรื่องการขายงานผ่าน มีเรื่องการ ไป ได้อัดคลิปของตัวเองนะ แล้วก็ รู้สึกรักร่างกายตัวเองได้เจอเพื่อน ได้นอนชมวิวตอนกลางคืน ฟังเรื่องราวที่เราอยากฟัง ไปแก้บน <laughs> ไปวัด ได้เกาะต้นไม้ รู้สึกว่าได้โทรคุยกับ แฟนแล้วก็รู้สึกคูลดาวน์ลงมานะ ได้อ่านหนังสือ ได้รับคำชมว่าแบบทำงานได้ออกมาแบบภาษาสวยมากนะ ได้อยู่กับเพื่อน อันนี้โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว ได้เปิด แฮร์รี่พอตเตอร์ ภาค 3 ดูที่หัวหิน ได้มีโอกาสลูกค้าเข้ามานะคะ อีกแล้ว น่ารักมากเลย คือกลับมาดูเอง <laughs> พูดแล้วดูอวยตัวเองไปไหม แต่แบบมันรู้สึกว่าจริงๆแล้วชีวิตมันมีอะไรอื่นๆมากมายเลยที่ มัน น่าจะถูกจดจำไว้อะ ที่อยากชวนทำอะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่มันฝึกฝนและติดตัวไปด้วยนะ ว่าแบบแต่ละวันเราจะ มองหา สิ่งที่มันดีต่อชีวิตดีต่อจิตใจ นี่คือหน้าตาของเดือนกุมภาพันธ์ของเราค่ะ รอดเดือนนี้ได้เก่งสัสๆ <laughs> มีเขียนชมตัวเองไว้ด้วย รักตัวเอง is always the right answer นะ ขายงานได้อีกแล้ว จะบอกว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นตัวเองเหมือนกัน พอจดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะพบว่า แต่ละ มิติว่าแบบมิติไหนที่เราให้ความสำคัญ เป็นพิเศษ อย่างเราจะพบว่าโอ้แบบเรื่องที่เรารู้สึกขอบคุณน่ะ มันเป็นเรื่องการงานซะเยอะเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอจดมาข้ามปีจะยิ่งเห็นชัดเจนขึ้นไปอีกว่า อย่างช่วงเดือนที่ผ่านมา เป็นช่วงเดือน2เดือนแล้วกันเราใช้คำนี้ เป็นช่วงที่รู้สึก อืดเอื่อย แล้วก็ ไม่ค่อยแอคทีฟ เพราะว่าอาจจะเป็นผลมาจากทั้งเหมือนความเหนื่อยที่สะสม ช่วงสงกรานต์นี่มีวันหยุดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มันเลยเหมือนต้องปรับตัวเนาะที่จะพาตัวเองกลับมาทำงานเนี่ยค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเราเพิ่งมา เริ่ม ใช้อันนี้พูดแล้วอาจจะดูตลกแต่ว่าเป็นช่วงชีวิตที่เพิ่งรู้จักแบบคำว่าขี้เกียจ เพราะว่าที่ผ่านมาจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะมีอะไรก็จะ ฮึบตัวเองไปทำได้ตลอด แต่ว่าเพิ่งรู้สึกว่าอ๋อขี้เกียจเป็น <laughs> กับการตื่นออกมาตื่นขึ้นมาแล้วมัน ยากจังเลยที่จะลุกขึ้นจากเตียงเงี้ยอยากอยู่กับเตียงอยากอยู่กับหมอนนุ่มๆอยู่กับผ้าห่มอย่างเงี้ย แต่ว่าในปฏิทินเราก็จะรู้ตัวอีกเหมือนกันว่าเราไม่มีเรื่องอะไรที่เรารู้สึก ขอบคุณที่เป็นมิติอื่นๆนอกจากงานเราจะขอบคุณเมื่อแบบเราทำงานเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเรื่องที่ขอบคุณในชีวิตมันยังมีโทนอื่นๆอีกตั้งเยอะแยะนะคะซึ่งไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับงานเลยก็ได้ อย่างเช่น เรายังมีลมหายใจอยู่ เรายังออกกำลังกายได้ ล่าสุดกลับมาออกกำลังกาย เราก็ได้เขียนไปเหมือนกัน อันนี้ก็ขออนุญาต หยิบตรงนี้เลยนะ เพราะว่าก็เป็นเดือนที่เขียนอยู่นะคะ เดือน พฤษภาคมเนี่ย วันที่ 13 ได้ไปออกกำลังกายในรอบหลายเดือนที่สวน มัน พอมัน กลับมา พบว่ามันยังมีมิติอื่นๆอยู่อีกนะ อย่างเงี้ย แค่นี้ก็รู้สึกว่าได้สะท้อนตัวเองแล้ว ต่อให้เราเขียนมานานขนาดนี้แล้วก็ตาม แต่ก็จะได้สังเกตความเปลี่ยนแปลงตัวเองที่มันเกิดขึ้นในชีวิตด้วย อย่างช่วงหลังจะก่อนหน้านี้จะเห็นว่ามีเรื่องเพื่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างตอนนี้จะมีเรื่องแม่ว่าพาแม่ไปกิน ทองสมิธแม่อร่อยอะไรเงี้ย อารมณ์ดี แล้วก็ มีเรื่องคนใกล้ชิดมากขึ้นแบบวันเกิดพี่สาวได้ไปกินร้านนี้ด้วยกันกับครอบครัวอย่างนี้ รู้สึกว่าเป็นธีมของการที่ได้ออกไปเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับคนอื่นมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆขยับตัวเองออกมาจากแค่คำขอบคุณที่ว่า ทำงานเสร็จแล้วอะไรเงี้ย มันคือเรายังมี เวลาดีๆกับคนอื่น ยังมีร่างกายเอาไว้ออกกำลังกาย หรือว่า ยังได้มีสายตาที่มองออกไปแล้วจะเห็นต้นไม้ข้างนอกแบบเนี้ย หรือแบบดีใจจังเลยที่ รู้สึกว่าเก็บเงินซื้ออะไรบางอย่างได้เนาะ ท่ามกลางช่วง ชีวิตที่สถานการณ์หลายอย่างมันก็ผันผวน แต่ว่า ยังมีโอกาสนี่ยังมีอุปกรณ์ที่สามารถทำให้ถ่ายสิ่งเหล่านี้ได้ มันมีอะไรหลายอย่างมากเลยอะที่มันไม่ได้มีแค่เรื่อง productivity ที่เราทำออกไป แต่ว่ายังมีการขอบคุณของการคงอยู่ของตัวเรา การคงอยู่ของคนรอบตัว แมวเราที่ยังอยู่ เขายังอายุน้อย แล้วก็น่าจะยังได้มีเวลาอยู่ต่อกันไป หรือว่าวันนี้วันเกิดเพื่อนสนิทเรา เรายังได้มีเวลา ส่งข้อความไปหา หรือว่าวางแผนว่าถ้าได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี แต่จะบอกอีกอย่างนึงว่าเราในเรื่องของวินัยว่าได้ทุกวันไหม ได้จดครบทุกวันไหมอะค่ะ ก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะ หมายถึงว่ามันจะมีอย่างอันนี้ยกตัวอย่าง อย่างเดือนเมษาที่ผ่านมาก็จะมีวันที่หลุดไป3วันด้วยกัน แต่ว่าพอย้อนกลับไปอ่านก็เนี่ยได้ โอ้สุดท้ายมันก็ยังมีแต่สิ่งดีๆที่ได้ย้อนกลับไปเห็นนะอย่างเช่นแบบไปชลบุรีได้ไปกินปูอย่างเงี้ยเราที่ต้องเขียนคือสำหรับคนอื่นมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารอะไรใช่ไหมแต่ว่าอย่างเรา ตอนเด็กๆเราแพ้กุ้งกับปูมานานมากเข้าใจว่าจะแพ้อย่างอื่นที่มันอยู่ในอาหารทะเลอย่างเงี้ยเราเพิ่งกลับมากินได้แล้วก็ รู้สึกดีใจมากเพราะว่าปูเคยเป็นอาหารที่เราชอบมากๆแทบจะชอบที่สุดในชีวิตนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้ไปชลบุรีได้กินปูไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วก็เหมือนแบบได้แบ่งปันสิ่งดีๆกับคนรอบๆตัวอย่างเงี้ย ก็เลยเราดีใจนะว่าที่เราจดไว้เพราะว่าอย่างทุกวันนี้ค่ะเราถึงมันจะผ่านมาแค่เดือนเดียวเองอะเราลืม เราไม่หมายถึงว่าลืมที่จะนึกถึงช่วงเวลาดีๆมากๆที่มันเคยเกิดขึ้นตรงนั้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นการได้มีอะไรเป็น reminder แล้วก็ย้อนกลับมาดูก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีก็เลย จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าอยากชวนมาให้ลองทำสิ่งนี้กันนะ แล้วเราจะพบว่า มันมีช่วงเวลาที่ดีกับตัวเราเองได้ที่จะให้เวลาตัวเองในการทบทวนสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ได้เห็นความพยายามตัวเองในที่ผ่านมาด้วยเนาะทั้งที่แบบ จะทำอะไรออกมาดีไม่ดีมันก็ผ่านแต่ละวันมานี้ด้วยตัวของเราเองเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้องขอบคุณในทุกๆวันนะคะก็ วันนี้ เหมือนมาแบบเมาท์มอยเฉยๆแล้วก็ไม่เคยทำคลิปลักษณะนี้เลยอะ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างสักนิดนึงหรือถ้าไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรแค่ได้ฟังแล้วเหมือนมีเพื่อนสักคนอยู่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่โอเคมากๆแล้วค่ะ ถ้าเกิดมีอะไรอยากมาเล่าเดี๋ยวก็จะมาเล่าทิ้งไว้อีกละกันนะ เราเจอกัน